อ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ก็ เลาะลงมาหาพ่อค้าแม่ค้าชาวขายอีกคือเก่าพี่น้องเนาะว่าสิมี แนวเปลี่ยนแปลงว่าแบบ อย่างอื่นอย่างใหม่แต่มาบักไกลๆหนึงพี่น้องเอ้ย ก็บ่พ้อแต่เป็นอันว่าหมักสลีหมักข้าวโพดหมัก อึ หมักแตงคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คือหยังมือ
ยาว ฮะ
ฟักทองฟักทอง
เออหมักอึกับผักซองตัวเนาะ อ่ะมากันสามคนพี่น้องเอ้ย
คือเก่าพี่น้องเอ้ยสามพระองค์ถ้าว่าทางบอดี้เพิ่นน่ะสิ
คือเก่า โดย
ติดธุระพี่น้อง
แม่น
ก็เลย
พอดี
มาพอดีแบบมาติดธุระบ่ได้
ทั้งสาวใบเฟิร์นกับสาวทองเพิ่น อยู่ห้องพุ่นน่ะพี่น้องเนาะก็มาฮอดมาถึง
ที่ข่อยมานี่ข่อยก็มาจะบ่ข่อยมายังไง
จะมาหยังจะมีแผนหยัง
บ่ ข่อยมีแผนการอยู่
อ่ะ ไหน
ข่อยสิซื้อของไปง้อเอา
หึชื่อหยังน่ะ
ซื้อบักแครี
เว้ยมีแผน
เฮ้ยแผน
ย่อยังมัน
อ้าวหาเรื่องว่านำกันแหล้วเนาะ
อืม
กับสะทองนี่บ่
โดย
อืม
ถามมาลูกก็ลูกเต้าเป็นได้ตัว
บ่
แม่น
เออสิชื่อหยังไปฝากนี่
ซื้อมักคารี
มีแต่หมักเชอรี่นะเนาะ
มักคารีได้พอกินนี่
เพราะมันบ่มีอย่างอื่นเลยเนาะ
แม่น
อ๋อ
กินได้บ่เนาะดัดเขียวมาใหม่ครับ
แม่นบ่หมักเชอรี่กินได้อยู่ดอกเนาะ
ได้ดอกพี่น้องเอ้ยไปซะไปเบิ่งบ่หยอกชื่อพี่น้องเอ้ยบ่หยอกบ่หัวชื่อ
ก็สิซื้อมาต้อนดีๆพี่น้องเอ้ย
ก็สิซื้อเมื่อดีหั่นล่ะเนาะแต่เราบ่มาบ่ยาวก็ซื้ออยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปจะเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยร้านใดแน่มื้อนี้บ่ได้แม่นร้านเก่าเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เดินทาง
ไป
มา สุดแหละพี่น้องเอ้ย
ยังคือเก่า
ยังคือเก่าอยู่
อันเก่าดิ
อันเก่าเนาะแสดงว่าเขตที่นี่เนี่ย มีแต่หมักชะลีกับหมักข้าวโพดพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่หมักชะลีกับหมักข้าวโพดหมักแตงพี่น้องเอ้ย แบบเต็มอยู่แถวนี้นะครับอ้อยเนาะ อ้อยนี่เพิ่นสิปอกไว้เป็นถุง โอ้ นี่ก็ อันนี้ สิเป็นหมักชะลีพันธุ์แต่เบิ่งเนาะมีหมักฮุ่งนำเด้นี่โอ้ละเหมาแล้วเนาะ
อืม
ละเหมาแล้วฮะ
มาเหมาเลยปอ
เหมาแล้ว โอ้ บ่ได้พี่น้องห้างนี่ ฮ้อนเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เข้าเมษาเลย โอ้ร้านนี้บ่อันมื้อนั้นเนาะ บ่แม่น
โดย
เบิ่งร้านนี้บ่
โดย โอ้ห้านี่ก็คักเลยนี่มีเด็กน้อย
ต่อดอก
อ๋อ
เป็นปุ่มอยู่เนาะ
มีหยังแน่ล่ะหมากนี่
แต่มังฮู้บ่น่ะมังหยังน่ะ
หมักหุ้งเรื่องเรื่อง
คือเหลืองๆ
อ๋อ
หกชุกโอ้ ท้องก็ในท้องก็มีบาดนี่เนาะ
โอ้ พอมันเป้งเขาบ่น่ะ
ไม่ปิ้ง
เออ มัน บ่ปานใดเนาะตัวนี้
เอ้า
เบิ่งหมักชะลีคือสิบ่
หลายมือเนี่ย
เหี่ยวบ่
มันเหี่ยว
มันบ่สด
เอาแล้วสลีเหี่ยว
ห้านใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยังหลายห้านอยู่ดอก
ชื่อมักผักทองมาผ่านก็
ฮะ
นะ ผักทอง
ผักทอง
เนี่ย
ทองทองนี่มักบ่
ทองทอง
โอ้ยสิผักทองบัดนี้
ซื้อผักทอง
อ่ะมาเบิ่งดูซั่น ห้านนี้ดูซั่น ห้านนี้บ่มีคนพี่น้องเอ้ย
อ้าวบ่ได้ขายจ้อย
บ่ได้ขายจ้อย เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย
คน
มาห้านนี้บ่
คนบ่อยู่บ่ฮู้สิซื้อกับไผแล้วเนาะ
โอ้มีหมังฮงชุกเด้อเฮ้ยเอาหมังฮงชุกบ่
ให้แต่เจ้าแล้ว
อ่าหมังฮงชุกไปลงเบิ่งไป
จุ่มมันเป็นหยังบ่ได้แท้
ฮะ จุ่มบ่
บักสลีเราคือเป็นเหี่ยว ส้มปลาเราก็เบิ่งนี่
บ่ได้บ่ เอาดูบ่
บ่นะ
เอาไปเบิ่งพุ่นจ้ะ
ยังจุ่ม
อ๋อ เนาะเรากำลังสิลุกมาอายเด้อเฮา <laughs> เดี๋ยวเราก็อิ่มเด้เดี๋ยวนี้
เอ็มหยังเฮาบ่อยากได้สิเลือกเฮาเด้
เนาะ มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งร้านนี้ซั่น
อ๋อจุ่มใหญ่เลยปาน
มา ต้องซื้อเลยได้บาทนี่ มัน ห่อส้มปลานี่จังไดก็บ่รอดบ่ลุงเฮิม
โอ้ยแซ่บติดใจ
แซ่บเนาะวานนี่กินอันน่ะ อ๋อโตพี่น้องเอ้ย ไปลง
ว่าเขายังเจ้าอยู่ยังน่ะ
ติข่อยกำลัง้เออเด้อได้ข่อยบัดน่ะ
โอ เออสลาอยู่ได้เจ้าน่ะ
อ๋อโต
โย่
ไป ลองเบิ่งกัน ไปลุงเฮิม อ๊บ อุดหนุน เอา สบายดีเด้อแม่ค้า
นี่เนี่ย
ขายยังแน่นี่
มาแล้วจับกล้องดูพร้อม
เออ เออ
สบายดี
<laughs> ขายบักอื้อคือเก่า
มา
ไข่มัน
คือเก่าคือเดิม
ไข่อ้อยไข่สลี
อ้อยกับใคร
อยู่น้ำผักเย็นไฟเย็น
อ๋อเจ้าบ่เป็นไหมค่ะ
โดย
ค่อยวะ
ค่อยเอ้ย
ค่อยเอ้ย
ก็ค่อยนี่แหละ
อ้อยเจ้าน่ะคือจนจอกเรียแท้
โอ้นี่มีแต่อ้อยบ่
อ้อยก็อยู่ในกระถาง
อันนี้คือสิกินบ่ได้แล้วเนาะ
บ่มันสุก
เอามันแขนมาให้มันปิวซื่อ
ได้อันนั้นเพิ่นเอาเขียนไว้ให้มันปิวใส่รถ
โอเคบ่เห็นปิว
โดย
โอ้
บ่คือ
ดูเรื่องไม่ค่าให้เอาได้นี่
มันยังคื
มาบ่ให้ดอก
มาให้บ่
ออันมีลูกมีเต้ามานำบ่นี่นะ
หลานมากินส้ม
ใช่ค่ะ
อันนั้นมันนั่งกินผู้เดียวมันเป็นหลังแต่แหละให้เพิ่นกินทำไม
อ๋อกินกันกว่า
ข้าวแล้วสิไปเลาะไปเรื่อยได้นี่นะ
ส้มม่วง
เออ
เลาะไปฮอดไส
เราไปหาไสติ
เลาะไปเรื่อยเนาะ
เอาซื้อมาแล้วถุงนึงอ่ะ
ซื้อได้เจ้าได้ไข่กล้องเลย
ฮะถ่ายกล้องให้ซื้อแล้วบ่ ไม่
ยังไง
อิ่มแท้เนาะ
สลีบ่เอายัง
อันนี้ห่อเท่าไหร่นี่น่ะ
มันกลายเป็นไง
15,000
โอ้ยซื้อวานนี่10,000นึง
ฮะ
เอาหลายบ่เอาหลายก็ลด
บ่
บ่พวงเดียวนี่แหละ
แต่เก่าได้แต่เก่าซื้อคือ10,000นึง
ก็ปิดแล้วบ่าว
เอาเพิ่นขาย15เจ้าไปสิต่อเพิ่นบ่
เอาสั่งว่าแท้ของซื้อของขายมีต่อกันไหนเนาะ
ว่าเอาพวกใดเอา
เอามันส้มอยู่บ่
ต้มส้มกินแล้วไปกินละ
ปลายัง
ส้มปลาตอง
ส้มปลาตอง
เอาพวงนึงหรอ
ชองก็ได้
สองพวงขายให้เลย10,000 10,000
โดยหับมาบ่คือซื้อเอง
ครับเขาเจ้ามาขาย
หับเขาเจ้ามาขาย
เด็กมอดซ้ำระบาดนี่รถ สลีต้มบ่เอาบ่
สลียังนี่นะ
อันนี้ขาว
ขาวบ่
เหลือง
ข้าวเหนียวเนาะ
แม่น
ถุงเลยนะ
10,000
เอออย่ามา15นะ
บ่ขาย10,000
สองอัน
ขายอันนี้15เจ้ายังโต10แล้ว
อันนี้บ้านยังนี่จ๊ะ
ปากกระดัน
ปากกระดันไหวมาไกลตัวมันนี่
เจ้ามาได้ใส่สวรรค์
มาแต่สวรรค์จ้ะ
เด้ไปรถ
โอ้เพิ่นเบิ่งป้าย บางเทื่อมามีแต่ป้ายชื่อสวรรค์ชื่อเด้บางเทื่อบ่ได้มาแต่สวรรค์เด้ซะเนาะ
บ่ส่วนหลายที่มีแต่อยู่สวรรค์นะไทยคลิปวิดีโอ
เคยเห็นบ่
เพราะว่า
โดยเอาซ้ำนั่นแหละเนาะมังอึนี่ตอนกลับก่อนจังสิซื้อ
เออตอนกลับ
ขายในได้มังอึนี่นะ
โลนึง8,000
โลนึง8,000อันนี้นี่คือสิแม่นหลายโลอยู่เนาะ
เอามือเฮ็ดได้กิน
โอ้
ไปหนึ่งไป
ปลูกมีอันของทุกอย่างมีแต่หับมาไปเลยบ่
เขาเจ้ามาขาย
คือบ่ปลูกเอง
ปลูกเองนะ
ทุกอย่างหับมาเบิดบ่
หับมาแม่น
โยนใส่กันทับปั๊บเลย
แม่นเลย
เออเท่าไหร่นั่งเฮาน่ะ
40
40โอ้บ่รุดบ่ลุยเนาะ
รุดเลย
รุดแล้วนะ
40เป๊ะ
เออโอเคนะอ่ะ40,000 กีบ
เอ้าดีมันนี่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน
เลยซื้อได้แล้วพี่น้องเลยเพราะว่าหลายคนในงวดนี่นะต้องซื้อหลายนี่นะ
เดี๋ยวไปซื้ออยู่
ซื้อต้อง
ซื้อมา
เลยเดี๋ยวขอบใจเด้อ
ซื้อหลาย
มีแต่อยากให้ซื้อได้เนาะเพิ่น
ซื้อหลาย
เลยบ้านปากกระดัน
ซื้ออ้อยไปกินบ่
ฮะ
ไปน้ำทาง
โอ้อ้อยบ่ได้ดอกยัดปากบ่ออกเนาะ
โอ้ย
บ่ได้ได้นี่
แต่ยังมีหลายฮ้านอยู่แต่มีขึ้นไป
แถวนี้คือขายแต่อันนั้นอันนี้บ่
แม่นเขาเจ้าขายแต่ส้มขายสลี
อย่างอื่นบ่มีขายบ่อ๋อ
เออจะวางจอดได้
เจ้ากระโดดข้ามไปตี
เลย
บ่แนมเบิ่งตัวงัวบ่อยู่แถวนี้แหละเขาเจ้าบ่เสียบ
เลย
ยังย่านไฟซอสอยู่มาแต่สวัสดิ์ถึงฮอดที่ยังย่านไฟซอสอยู่
ขายเบิดอยู่บ่ฮอส้มนี่แต่ละมื้อนี่
เมิดบางมื้อก็เมิดบางมื้อบางมื้อก็บ่เมิด
แต่ว่าต้องหับมาตลอดนะเนาะ
แม่น
โอ้
เขาเจ้ามาขายเขาเอ็ดเองก็บ่ได้ดอก มันได้ลงทุนหลาย
แสดงว่า ตามที่ว่าขายตามถนนทางนี่มีแต่หับมาเบิดเนาะ
แม่น
อ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ค้าเพิ่นหับมาขายเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะยังหลายผู้ มื้อนี้ถือว่ามาไกลเลยได้นี่
เอาไปลง YouTube หรือลง Facebook
YouTube เจ้า
ไปซอกเบิ่งก็เด้ออยู่ช่องใด
ซื้อซ่องซื้อบ่าวบุญบ้านป่าเจ้า
โดยซอกเบิ่งก่อน
เข้าไปเบิ่งเลยเนาะ เห็นทุกอย่าง <laughs> เลย
บ่เอาซ่องข่าวให้เพิ่นบ่
ฮะ
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญได้บ่
โอ้มีซ่องผ้าป่าน้ำมันนี่ โอ้ย ซ่องผ้าป่ายังนี่งานยังนี่นะ
คนเขาก็ให้สามซองแล้วแหละ
ฮะ
เจ้าเฮ็ด
เพิ่นอ่าน
อ่านแนวฟังแนวอ่านมันบ่เป็นนะ
โอ้ เจ้าอ่านบ่เป็นเขาก็แห้งแล้วเลยแหละเดี๋ยว
เพิ่นอ่านบ่ได้เนาะภาษาลาว
เจ้าเฮ็ดวัด
วัด
ซ่อมแซมวัด
สร้างวัด
ซ่อมแซมวัด
แม่น
ซ่อมแซมวัดนั่นแหละ
อ๋ออิงตามกองประชุมบ่
ซ่อมแซมวัดนี่มันมีมูลค่าเลยเท่าไหร่ก็123 ล้าน
123 ล้าน
นี่ดิ
อ๋ออันว่าอันซ่อมแซมบ่
แม่นนี่ดิมันมีรายการ
อ๋อ
กระเบื้องมันมีทุกอย่างนะ
อยู่ไสวัดนี่นะ
อยู่บ้านแก้ง แก้งสะดอกนี่เจ้าไก่มาแล้ว
บ่
อยู่อันนั้นขึ้นค้อยแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อ เลย อ๋อคือนั่งขายของน้ำเอาซองแจกทำบุญน้ำ
บ่เพิ่นเอามาให้
นั่งลิ้นนี่บ่ได้เมื่อ
โอ้ยยังกันในมือ เด้อ ให้ซะ กินนี่ทอดมาเท่าไหร่10,000บ่ เออเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่น10,000เลยซั่นเนาะ อ่ะ ใส่ซองเด้อ
ใส่ซองเฮ็ด เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
เลยบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนขนาดแล้วเจ้าบ่เอาขวดมานำ
ฮะโอ้ยก่อยก็ไปจักเขาเฮ็ดด้วยกันแล้วเรื่องนี้
ใส่บ่
มันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่นี่ได้บ่คือมีหดอัน
แล้ว
เตาไฟ
ต้มสลีค่อยเนาะ
อ๋อหมกต้มสลี
ต้มสลี
เขียนชื่อคนใส่
เลยบ่เป็นหยังบ่เขียนก็ได้จ้ะ เนี่ยขายหมักแตงหมากอันน่ะคือเก่าทางนี้เนาะ
ไปทางใดแหละ
หึ
หมู่เจ้าหัน
พุ่น
โอ้
ไปฮอดพุ่นแหละ
ไปพุ่นแหละ
ยังถามหาสายไฟอยู่
บ่แล้วนึงเด้ลงทางนี้น่ะ
โค้งเลยเขาก็เขียนชื่อบ้านเขาใส่
เลยบ้านหยังนะบ้านกระดัน
บ้านกระดัน
ปากกระดัน
ปากกระดันเนาะ
แม่น
อ๋อเมือง
ปักสัน
เมืองปักชัน
แขวงบริคำไซ
แขวงบริคำไซคือเก่าเนาะ
ชื่อหยังเจ้าหัน
ชื่อบุญ
ชื่อบุญมาบ่
อ่า บุญ
เสื้อบุญมา
บุญยัง
เสื้อบุญก็บุญดีเดียว
เลย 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 อ๋อเพิ่นสิซ่อมแซมอันพวกหลังคาเนาะ
แม่น
อ๋อ โดยโดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ขายบันนั่งใส่ทั้งแดดซ้ำเนาะ
มื้อนี้แดดฮ้อนหลาย
แดดฮ้อนหลาย มันจะเข้าเมษาเด้ มันก็เลยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคืออะไรไข้ย่อยแล้วนี่ <laughs> เลยไปหาหมู่กันซะจักไปทางไหนเพิ่นน่ะ
เด้เดี๋ยวเป็นลมสาว
ฮะเอาแล้ว
เห็นผู้สาวแล้วหนีบ่ได้
ปาโตโอ้หมู่ก็ไปหาผู้สาวเพิ่นว่า <laughs> จักแม่นบ่แม่นเพิ่นก็ไปซื้อของช่อยน่ะเนาะ
กับผู้สาวก็
ผู้สาวขายอ้อยแล้วนี่
สาวขายอ้อยห้วยลุงเฮิมนี่
เท่าพายกระต้าไปใส่บัดนี้ สอบถามเด้อ
<laughs> ทางนี้ก็เฮ็ดให้นายกันนี่เนาะ
แม่น
ไปหานอนเลยนะ
เลยแต่ว่าขายนี่น่ะหน้าฝนก็ขายบ่เจ้านี่
ขายตลอดเลย
อะไร
ตลอดแรงตลอดฝนเลย
เอ้ายามดำนาบ่ได้เฮ็ดได้ได้ซะ
เฮาก็พักดำนาแล้วเฮาก็มาขายต่อ
ไปทางเลอนั่น
ทางนี้นี่ผู้ไทยบ่หรือว่าจังได
เมื่อยนี่แหละ
เมย เมยนี่คือ
เมื่อย
15เลยอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าฟังสำเนียงออกพะเลอพะเลอหั่นนะ <laughs> ผู้ ไปกระเตาะกระตาไปหาอยู่หากินน่ะเนาะสองยาย
ซอกกุ้มซอกพักมาคันส้ม
ฮะ
ซอกพักกุ้มมาคันส้ม
โอ้ไปซอปักกุ้มมาคันส้ม
บักเอา
โดย ป้าสั่งคือจังไดก็ขายเบิดไว้เด้อ โดยฮ้อนแดดพอมันนี่ <laughs> เพื่อไหลเลย <laughs> โดย <laughs> ไปแต่เนาะเดี๋ยวอันน่ะเดินทางไปต่อพี่น้องเอ้ยไหนก็ไปพ่อไปเจอกันท่านาอีกพี่น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำลุงเฮิมกันซะเนาะเพิ่นซื้อหยังอยู่พี่ ร้านนี้มีกล้วยน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีไหมค่ะ โอ้ปอกให้เลย
ขายได้แบบไหนจะให้
มัดจุกเลยน้องแหละมัดแบบ มัดบ่ต้อง
มีกล้วยน้ำกล้วยอย่างนี้เนาะกล้วยตานีบ่ ตำเนาะต้องกินแซ่บแต่ว่าห้านนี่ห่อสมแล้วหน่อยพี่น้องเลยห่อสมบ่ลาย เป็นกระต๊อบข้างทางเนาะ
มื้อนี้ขายได้เท่าไหร่ได้นั่งมื้อนี้
ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งร้าน ต่อไป
2-3 แสน
ว่าสิเป็นจั่งใดขายดีบ่เนาะ
ไม่ค่าลอย
มาเดินทางแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้ออีกเลย ติดกันเลยบาด เนาะ ร้านนี้ มีกล้วยพี่น้องเอ้ย โอ้
คือแต่นี่บ่กล้วยแต่นี่โอ้ต่ำคักเลย
โอ้กล้วยดิบบ่เอาห่าน กล้วยดิบเบิ่งหามีหยังแปลกๆในนี้พี่น้องเนาะ มีแต่หมักชะลีพี่น้องเอ้ย
อันเดียวกันนะ
คือว่าเนาะเพิ่นก็ขายอันเดียวคือเพิ่นเว้าดีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแบบพร้อมใจกันขายอันเดียวกันเลยเนาะ
มันปลา
โดยในตู้นี้เราขายหยังบัดนี้เราก็ยิ้ม
มีปลาเห็นลงเลยบ่
ดีแท้เบิ่งเราดูห่ะ
กดลงมือ
บายดีแม่ตู้
โดย
โอ้มีหยังแน่ของเจ้าน่ะ
ฮะ
มีหยังแน่
ก็มีหลายอย่างอยู่
มีหลายอย่างอยู่
โดย
โอ้
มาเบิ่งไหม
มาเบิ่งอยู่แล้วกะ <laughs> เลยมีแต่ขายแบบนี้เนาะแถวนี้เนาะ
โดย
โอ้ผม
ขายแบบเดียวกันเบิดเลย
แม่นๆข้าวหลามสาลีหมดอื้อส้มป่า
ส้มปลาอ๋อ
เอาส้มป่าบ่
สิเอาหยังดีบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะซอยเรานี่
เอาอย่างนั้นเต้
เบิ่งก่อนเด้อ
เอาอย่างละ
มีหยังแน่นะ
อ้อยเย็นเอาอ้อยเย็นบ่สัน
ฮะ
อ้อยเย็น
อ๋อเจ็บคอแล้วเนาะ
ให้คุยให้ค่อยไปเคี่ยวอ้อยเย็น
อ๋อ จังบ่เหงานอน
จังบ่เหงานอน
โอ
เอายันพ่อหวานๆในเงานอนนะว่ะ
้
เอาอย่างสั้น
เอาอย่างซั่น
เอามังอึก็ได้ซอย แม่นเอามังอึลูกหนึ่งพี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังช่วยเราเนาะ
ใหญ่เลยบ่
ฮะ
ลูกใหญ่เลยบ่เราอะ
โอ้ธรรมดาแหละเพราะราคาย่อมเยาโอ้โห
ใหญ่เลย
ไง
ได้7 โล
ใช่นั่นน่ะ
70,000
มาต้องบ่
โล 10เลยเหรอ
โลละ10,000เลยบ่ เอาบ่ใหญ่ปานนั้นนะ
เอาดูทำได้ซะ
เอาอันขี้กระตูดขี้กระตูดนะ
ขี่กระตูดขี่หน่อย เอามักอื้อ
โดย
บ่ทำได้บ่
เอาสัก
โดย
สั่งแล้วดู
สั่งรู้หัน
เอ้าพอค่าก็ไม่ค่าบาทนี่ พอค่าบ่นี่ อ๋อเรามาปอกอ้อยให้บ่จ๊ะ
โดย
โดยเอาลูกนี่ก็ได้
เลยนี่
โดย
แบบเลย
ทีมตุ้ยรถ
จกเงินมา
เอาจกเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอปะเนาะมานี่30,000บ่ ถามมาลูกแม่นบ่
30บ่ไอ้30บ่
30
โอ้
โดย
เงินใหม่ดิ
ข่อยได้ว่าเงิน1,000 บาท
ขายเบิดอยู่บ่เจ้า
จะเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
โดยโอ้
แถวนี้ขายแต่อันนี้เนาะ
แม่นเด้อ
อ๋ออาชีพ
ประเภทแบบนี้แหละมีสมมีสลีมีหมักอื้อมีหยังแหละ
หลักเลยเนาะแถวนี้
เอิ้นว่าเป็นอาชีพหมู่บ้านอยู่นี่นะ
โอ้อาชีพหมู่บ้านเลย อ๋อ
ได้แล้วเจ้าได้รถนั้น
โดยขอบใจหลายเด้อ
ใจครับใจ
โดยไปพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
เนาะ
นี่แหละเพราะว่าโดยเจ้า เป็นอาชีพหมู่บ้านเพิ่นว่าบ่แม่นอาชีพหลัก คือหมู่บ้านนี่พี่น้องเนาะยาวเหยียดเลย เป็นแถวเลยเนาะยาวคือหางว่าวนี่เพิ่นตั้งเรียงกัน
แม่ ผู้หนึ่งค้าขายครับผู้หนึ่งบ่ขายมันก็คือจะคนขี้คร้านพี่น้องเอ้ย
แม่นต้องค้าขายหมดเพิ่นว่า เนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยก็ อาชีพเลี้ยงครอบครัว มีแต่มัก
หน้าแล้งเนาะหน้าฝนก็เฮ็ด
หน้า แล้งฝนพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่
เอาห้างไหนบัดนี้บ่บุญ
ข่อยพอแล้วข่อย
ข่อยจะพอได้
พอแล้ว
พาข่อยไปห้างนั่นแหน่
ร้านไหนน้อเนาะ
โอ้ ห้างที่ไกลมาเนาะ
คือมีฮอดหวดเนาะเฮ้ยเนาะ
หมดบ่กี่นี่
บ่แม่นหวดบ่แม่นหวดเหี่ยวว่าเอิ้นว่า
หวดน้อยเอ้อ อันนี้หางมดแดงบ่
เออ
โดย แต่ทางนี้นี่บ่มีไข่มดแดงบ่หยังขายเนาะ
อ๋อ เนาะมีแต่อันนี้
แต่ว่าห้างมันน่ะมี
ทางมันน่ะมี
แต่บ่มีไผกิน
ต้นมะม่วงอยู่หน้าบัญชาการแต่ตำรวจอะไปเมืองแขวงบุรีใช่นี่
อ๋อ นี่บ่
อ๋อเย่บ่เมื่อพี่น้องเอ้ยเป็นเปียงอยู่
เอาข่อยเบิ่งอยู่ได้มื้อใดกี้
เบิ่งห้านนี่บ่ เฮ้ย เจ้าเดียวกันบ่ มีแต่อันเดียวกันเนาะ
เออ แบบเดียวกันไป
เดียวกัน
มันย่างมาแล้วมันก็สิให้อยู่เฮาล่ะ
อ๋อ
เอาให้ได้ไดเนาะ
คือสิจอดบ่จอดคือสิว่า
เอา ธรรมดาของชื่อของขายก็ต้อง
เอ้ามันก็ต้องเลือกก่อนบ่
เจ้าสินอนอยู่ซื่อๆบ่ได้ได
ต้องเลือกนะ ไปมาเบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งป่าของเราบ่ตัวนี้นะ
แม่ของเราป่วยได้ตัวนี้เนาะ
เนาะ เนาะเบิ่งในป่ามันนี่ มีทั้งป่าอ้อยมีทั้ง อันนี้เบิ่งลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย คือสิแม่นร้านสุดท้ายนะสำหรับบาวบุญพี่น้องเอ้ย
นั่นล่ะ
มา ลองเบิ่งก่อน ปั๊บ สบายดีไหมคะ โอ้ มีหยังแน่ของเจ้านี่
ฮะ
มีแต่หมักชะนีคือเก่าคือเดิม ชุกเรียบร้อยหมักชะนีนี่
โดย เอาอย่างเนาะ
โดย ตัวอันนี้ของเจ้าเองนะว่าปลูกนี่
อันนี้ของข้าเจ้า
บ่ยันว่าเห็นนอนเฝ้าทั้งหมักชะนีทั้งอ้อยเนาะ
<laughs> ของเขา มาตั้งห้าง
โดย ก็มีแต่เอาหมักชะนีสุกกันแน่ซะเนาะ
เจ้า
ซอยเพิ่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ฮะ โด
โอ้ยสบายดีพี่น้องเนาะ
ย เจ้าสิซื้ออีกบ่
บ่ค่อยได้แล้วค่อยก็
อันนี้เหลืองหรือขาว
อันนี้เหลืองอันนี้สีขาวจ้ะ
ส่วนหลายนี่สิกินขาวนะเฮาเนาะ
น้อย
ขาวนี่มันสิแซ่บ แมงบ่นี่นะ
เลือกเอา
โอ้มันแมงนี่ตัวแมงบ่เอานะตัวแมง เอาตัวบ่แมงนะ ถุงละ10เนาะ
เจ้า
มา
พอสมปลาได้เฮ็ดเองบ่เอ้ย
บ่อัน ของมาส่ง
รับมาคือกันเนาะแสดงว่าอันรับมานี่เจ้าว่าโรงงานเดียวกันมาจักบ่แถวอันขายตามถนนทางนี่
ก็มีหลายเจ้า
โอ้อันน่ะรับมานี่คือหม่องที่ว่าเพิ่นอันน่ะไปหาปลาอันน่ะแม่น้ำของบ่
ก็ เจ้าซื้อมาแต่ไทยมา
โอ้ โดย เอาแต่หมักชะลีน่ะเนาะซอยซะ โดยเพราะว่าเราก็ซื้อมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าซื้อหลายพอสมควรเพราะว่า หลายคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่ะ โดยใบสุดท้ายแล้วซื้อไปซื้อมา ซื้อไปซื้อมาก็เบิดได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ห้านสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับการเดินทางมาหา พ่อค้าแม่ค้าชาวขายเนาะ ระหว่างอยู่ รอ
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจละลายเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ระหว่างรอทาง บ่เตียงพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้อีกคือเก่ากินนะบ่น่ะ โต้เพิ่นนี่บ่ได้นั่นแท้ๆนำรถ
โดย
แซ่บเสย โอเคซะเนาะ อีกอย่างมื้อนี้กับ บ่จันพี่น้องเอ้ยบ่จันกับบ่เสียง เพิ่นกำลังเดินทางมาพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าฮอดไสเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเวลาก็ ค่อยค่ำสิลงแรงเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเดินทางขึ้นมาแต่เช้าเพิ่นว่า ตัวฮ้อนบ่ลุงเฮิม
โดยฮ้อนแฮงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวเหืออะไรค่อยย่อยพี่น้องเอ้ยผู้ ทั้งบ่เสียงกับลุงเฮิมเอ้ยบ่แม่นเนาะ
โอ้ยเหมือน
<laughs> ทั้งอันน่ะบ่เสียงกับลุงอ้าวบ่แม่น อีหยังเนาะ
มันฮ้อนมันฮ้อนบ่เสียก็บ่จัน
มันฮ้อนบ่บ่เสียงกับบ่จันเนาะกำลังเดินทางมาพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันฮอดพี่น้องเนาะ
มุงบ่นี่เพิ่นสอด
จักสิแม่นจักโมงพี่น้องเนาะ
โอ้มอไซค์คันนี้พี่น้องเอ้ย
สิ่งขนาดเนาะ
มอไซค์สู่ชีวิต
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ย
เอาละแม่
อันนี้คือสิแม่นอันนี้เนาะ
แตก
เตง
แตงบ่
โอ้บ่จักเครื่องอื้อเครื่องเตงบัด
เอ้ย โอ้อันนี้มีน้ำโขง
เอาข้ามนะแม่บ่บุญ
อ๋อ
ข่อยเสียวเด้อข่อย
โดย อ่ะจังไดก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญ บ่าวยาวก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยอ๋อหน้าข่อยมืดแท้เด้อบ่
มื้อนั้นจะดำเนาะ
โอ้
ก็ไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าอีกคือเก่าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าออกมาอีกคือเก่าคือเดิมเลยพี่น้องเอ้ยก็อยู่ห้องก็มัน ฮ้อน
แอด
แออัดมันไฟดับพี่น้องเอ้ยแต่ก็เลยออก
ไฟรับอีก
ตอนแรกว่าสิบ่มาแล้วไป
มา แม่นมื้อนี้ถือว่ามาไกลกว่า
มื้อวาน
แต่ละมื้อ จนสุดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ ย้อนกลับแล้วพี่น้องเนาะ ว่าบุญก็อุดหนุนแม่ค้าชาวขายคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ยเป็นอาชีพชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะ
โดย
แล้งปี ตลอดปีตลอดฝน
ตลอดไป
ปะจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่น้องหน่วย FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชม
โดย
ทางทีมงานของเรามาโดยตลอดแล้วก็ให้ส่งกำลังใจมาให้คนอยู่ทางนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะทางเฮาก็ ไปแล้วบัดนี้สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะไปแล้วบ๊ายบาย
โดยสบายดี โดย